อุ้ยเจ้า อุ้ยเจ้า วันนี้อุ้ยปาน้องมานี่ จะปาไปแอ่วตังใดเจ้า
มามาอีน้อย ปออุ้ยจะปามาไหว้มาสา ป่อเจ้าพญาติ๊บจ้าง วีระบุรุษของลำปางเฮาหนา มา มา บลา วันนี้มื้อนี้ยามนี้เป็นมื้อจันทร์วันดี เป็นวันสวงสาขมาบัตรพรี ป้อพญาเจ้าสุลวะลือชัยสงคราม นานติ๊บจ้าง มา มา เข้ามาล่ามากาเปิ้นเหีย ละป่อเจ้าติ๊บจ้างนี่เปิ้นเป็นไผครับอุ้ย เฮ้ย มาน้อย เรื่องราวหมู่นี้นะ เป็นเรื่องดีจดจำเอาไว้ สืบเจ้นลูกเจ้นหลานมา มา มา ละปออุ้ยจะเล่าให้ฟังเน้อ